คอยแป๊บนะใกล้เสร็จแล้วลูก
มีเงินแค่นี้เอง จะพอซื้อข้าวได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห เงินเยอะเลยอะ คุณครับ คุณครับ เดี๋ยวครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณ
เอ่อ นี่กระเป๋าเงินคุณใช่ไหมครับ ผมเห็นมันหล่นอยู่ที่หน้าร้านทานข้าวเมื่อกี้เนี่ยครับ
จริงด้วยครับ เงินก็อยู่ครบด้วย
ครับ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังหน่อยนะครับ เงินเยอะขนาดเนี้ย ถ้าหายไปอ่ะคงแย่แน่เลยครับ
เอ่อคุณครับคุณครับ เอ่อ งั้น ผมขออนุญาต ตอบแทนได้ไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องให้ผมหรอกครับ แค่คุณได้กระเป๋าตังค์คืนเนี่ย ผมก็ดีใจกับคุณด้วยแล้วล่ะครับ ผมไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยครับ
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ ว่าแต่ คุณกำลังจะไปไหนล่ะครับ
อ๋อ ผมกำลังจะข้ามเรือไปฟากทางโน้นนะครับ ว่าจะไปหางานทำซะหน่อย เผื่อจะมีใครจ้างให้แบกให้หาม หรือว่ารับจ้างทั่วไปอีกนะครับ จะได้มีเงินกินข้าว
นี่คุณตกงานอยู่เหรอครับ
ครับ เมื่อก่อนผมทำงานโรงงานนะครับ แต่ว่า พอดีโรงงานเขาเอาคนออก พนักงานก็โดนลอยแพกันไปหมดเลยครับ เพื่อนผมหลายคนก็กลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด มีแต่ผมเนี่ยแหละครับ ที่ต้องดิ้นรนอยู่ในเมืองนี้ต่อไป เออถ้างั้นเดี๋ยว ผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสาย
เอ่อคุณครับ เอ่อ คุณตกงานอยู่ สนใจจะไปทำงานกับผมไหมครับ
เออ
เอ่อคืออย่างนี้ครับผมเป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้าแล้วก็ส่งออกต่างประเทศทางเรือครับ คือผมต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็คนที่เป็นคนดีอย่างคุณนะครับมาร่วมงาน ไม่ทราบว่าคุณสนใจที่จะมาร่วมงานกันไหมครับ
นี่คุณพูดจริงเหรอครับ
จริงสิครับผมมีที่พัก มีที่กินที่อยู่ให้ฟรีเลยนะครับ
โอ้โห ทำไมคุณใจดีจังเลยล่ะครับ
ก็เพราะว่าคุณเป็นคนดีไงครับ สนใจไหมครับ
ได้ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะครับ
นายน่ะเหรอที่ชื่อโอลาน พนักงานคนโปรดของบริษัท
อ๋อ ครับ ผมโอฬารครับ เพราะแต่คุณสองคนคือ
ฉันชื่อลิต้า เป็นญาติห่างๆของคุณชวิน ส่วนเนี่ยน้าป๋องเป็นคนขับรถ
คุณลิต้า คุยกับนายตรงนี้ตรงๆเลยแบ่งผลประโยชน์ให้เข้าไปเลยดีกว่า หน้าจืดๆแบบนี้คุยไม่ยากหรอก
ก็ดี งั้นฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ ฉันต้องการข้อมูลของลูกค้าต่างชาติในคอมพิวเตอร์ของนายทั้งหมด นายพอจะส่งให้ฉันได้ไหม
เอ่อ ข้อมูลทั้งหมดในนี้เหรอครับ ผมคงให้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่า คุณชวินสั่งไว้ว่าให้ผมดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ
แต่ฉันเป็นญาติของคุณชวิน ฉันมีสิทธิ์รับรู้ข้อมูล แล้วฉันก็จะเอาข้อมูลไปขาย
ขอโทษนะครับแบบนั้นผมยิ่งให้ไม่ได้ใหญ่เลยครับ อ่า ถ้าคุณสองคนอยากจะได้ข้อมูลตรงนี้จริงๆผมว่า ไปขออนุญาตคุณชวินก่อนดีไหมครับแล้วผมถึงจะส่งมอบข้อมูลให้ได้ครับ
แต่ฉันรีบ ลูกค้าก็ยินดีที่จะจ่ายให้หนัก ฉันต้องการข้อมูลเดี๋ยวนี้
ผมให้ไม่ได้จริงๆครับ ขอโทษด้วยนะครับ
งั้น ฉันมีข้อเสนอให้นาย
ข้อเสนอกันเหรอครับ
ฉันให้นายแสนหนึ่ง ฉันขอดึงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของนายแป๊บเดียว
เอ่อ ทำไมพวกคุณถึงอยากได้ข้อมูลในคอมพิวเตอร์นี้นักล่ะครับ
ฉันเพิ่มให้เป็นสามแสน ฉันให้นายสามแสนเลย
ผมขอโทษอีกครั้งนะครับ ผมให้ไม่ได้จริงๆครับ จะเงินมากแค่ไหนผมก็ให้ไม่ได้
โอ้ไอ้ซื่อบื้อเอ้ย เงินตั้งสามแสน มนุษย์เงินเดือนอย่างเราน่ะ ทำงานกี่เดือนถึงได้ขนาดนั้นเหรอ
จะกี่เดือนก็ช่างเถอะครับ ผมทำงานที่นี่ผมต้องมีความซื่อสัตย์ ที่ผมได้งานทำดีๆมีกินมีใช้ขนาดนี้ ก็เพราะคุณชวินน่ะเขาให้โอกาส ผมคงให้พวกคุณไม่ได้จริงๆครับ
นายแน่ใจนะที่จะคิดแบบเนี้ย ล้านหนึ่ง ฉันให้นายล้านหนึ่ง
ผมพูดตรงๆเลยนะครับ จะสิบล้านร้อยล้านหรือจะกี่ล้านผมก็ให้ไม่ได้จริงๆครับ
ผมเนี่ยคิดไม่ผิดจริงๆเลยนะครับที่เอาคุณโอรานเนี่ยมาช่วยงานในบริษัทผม
จริงด้วยค่ะคุณชวิน คุณโอรานเนี่ย รักษาผลประโยชน์ของบริษัทสุดๆ แถมยังซื่อสัตย์อีกด้วย สมแล้วล่ะค่ะ ที่จะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็เพิ่มเงินเดือน
เอ่อ นี่หมายความว่ายังไงครับ
คุณโอรานครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ต้องใช้วิธีการแบบนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมีความตั้งใจที่จะเพิ่มเงินเดือนให้กับคุณโอเนี่ยสามเท่าแล้วก็เพิ่มตำแหน่งให้ด้วย คุณลิต้ากับคุณน้าป๋องเนี่ยครับก็เลยแนะนำให้ใช้วิธีการลองใจคุณโอแบบนี้ครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าคุณโอเนี่ยมีความซื่อสัตย์กับบริษัทเรามากแค่ไหน และผลปรากฏก็ออกมาแล้วนะครับ คุณโอไม่ทำให้พวกเราผิดหวังจริงเลยนะครับ
นี่ก็หมายความว่า
ดิฉันชื่อลิต้าค่ะ จริงๆแล้วดิฉันกับคุณป๋องเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลจากสำนักงานใหญ่ ยินดีด้วยนะคะคุณโอลาน ต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกแล้วก็เพิ่มเงินเดือนสามเท่าค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงครับเริ่มวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอ่อ ว่าแต่คุณชวินทำไมถึงดีกับผมขนาดนี้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าคุณโอรานเป็นคนดียังไงล่ะครับ
เป็นคนดียังไงล่ะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรนะครับ บริษัทผมเนี่ยนะครับโกงลูกค้า นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับ
คุณมีคดีฉ้อโกงประชาชนเป็นเครือข่ายใหญ่นะครับ
เป็นไปได้ยังไงอะครับผมไม่เคยทำแบบนั้น
ยังไงเนี่ยหลักฐานก็มัดตัวคุณแล้ว ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ลิต้า ลุงป๋อง นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คุณชวินคะ พวกมันร่วมมือกันเป็นขบวนการค่ะ แล้วตอนนี้ลูกค้าต่างชาติก็ถอนตัวหมด เราถูกคู่แข่งใส่ร้ายค่ะ
พวกเขาสร้างหลักฐานปลอม แล้วก็ปล่อยข่าวไปให้สื่อ ตั้งใจจะให้บริษัทเราเนี่ยพังไปเลยครับ
บริษัทผมไม่ได้ทำนะครับ ลิต้าผมจะสู้
เออคุณชวินคะลิต้าคิดว่าพวกมันน่าจะวางแผนกันมาหลายปีอะค่ะ ถ้าสู้กับพวกมันเราอาจจะชนะ แต่ว่าเราต้องใช้เงินเยอะแล้วก็ใช้เวลานานหลายเดือนเลยนะคะ ใช่ไหมคะลุงป๋อง
ใช่ครับ ตอนนี้ ข่าวบริษัทเราเสียหายเนี่ยจนทำให้มีใครมาลงทุนแล้ว และอีกอย่างพนักงานในบริษัทของเราเองเนี่ย ก็จะทำการเรียกร้อง แล้วก็ประกาศลาออกด้วยครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปชดเชยพนักงานที่ลาออกแล้วครับ
แล้วผมจะทำยังไงเนี่ย งั้น ลุงป๋องลิต้าเอาแบบนี้ เอาเงินก้อนสุดท้ายของบริษัทเนี่ย ไปชดเชยให้กับพนักงานที่ต้องการลาออก
แต่คุณชวินคะ
ลิต้าฟังผมดีๆนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ ผมไม่อยากให้ใครต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คุณลิต้าทำตามที่ผมบอกก็แล้วกัน เรื่องนี้เนี่ย ผมจะสู้ด้วยตัวผมเองคนเดียว แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทเนี่ยกลับมาเราค่อยไปเจอกันใหม่ คุณตำรวจครับ
เชิญครับคุณชวิน
หิวจังเลยอะ
คุณชวินครับ ใช่คุณชวินจริงๆด้วย
คุณโอ
ไม่คิดเลยนะครับว่าผมจะได้มาเจอคุณชวินที่นี่เนี่ย คุณชวินรู้ไหมครับผมตามหาคุณชวินมาตั้งหลายปีเลยนะครับ ว่าแต่แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ผมไม่น่าไปไว้ใจ คุณลิต้ากับลุงป๋องเลยอะ สองคนนั้นน่ะ เขาหักหลังผม นี่พวกคุณโกงบริษัทผมแล้วก็ฮุบบริษัทผมไปเลยเหรอ
ก็ช่วยไม่ได้ ก็อยากเป็นคนดีไว้ใจพวกเราเอง ไปเถอะค่ะลุงป๋อง เกมเนี้ยมันจบแล้ว
ก็เพราะความไว้ใจคนแบบนั้นนะสิครับ ผมถึงได้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้
มีหน้าล่ะ วันสุดท้ายที่ทำงานน่ะ พนักงานทุกคนไม่มีใครได้เงินเลยนะครับ รวมถึงผมเองด้วย เขาบอกว่าคุณชวินถังแตกไม่มีเงินจ่ายพนักงานเลย
ไม่จริงนะครับ ผมให้เงินก้อนสุดท้ายไปแล้วนี่
สองคนนั้นน่ะ แย่จริงๆเลยนะครับ ทำกับคุณชวินได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่คุณชวินครับ คุณชวินไม่ต้องห่วงนะครับ คุณชวินคือผู้มีพระคุณของผม ผมจะไม่ปล่อยให้คุณชวินลำบากแน่ คุณชวินครับ ผมได้เป็นเจ้าของบริษัทแล้วนะครับ หลังจากวันนี้ไปคุณชวินมาอยู่กับผมนะครับ ส่วนเรื่องของสองคนนั้นน่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่โกงคุณชวินน่ะ ผมจะจัดการให้ครับ
ขอบใจนะ ทำไมนายถึงดีกับฉันขนาดเนี้ย
ก็เพราะว่าคุณชวิน คุณชวินเป็นคนดียังไงล่ะครับ